ขอบคุณนะครับ เราขึ้นมาแบบไฮดรอลิกได้ไหม
ได้มาสิ
เอาเลยเอาเลยเอา เอายัง
เอายังแล้วเขาเอายังแล้ว
เจอกันนะพี่
เออ อ๋อเอ๊ะบ๊ายบายภูมิเจอกัน
กัน
เออเอา
โอ้โห
บอกแป๊บ
เล่นไปเรื่อย
เฮ้ยมาแบบเซอร์ไพรส์มันตกใจนะ โอเคยังน้อง โอเคนะคะ โอเคนะเอาเลยนะโอเคสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
เป็นยังไงบ้างวันนี้มาร่วมงาน
ดีใจครับ ดีใจที่ได้มาร่วมงานด้วยแล้วก็ดีใจที่ได้เจอพี่ๆน้องๆวงการอีกเยอะแยะมากมายด้วยครับผม
ดีใจใช่ครับ ใช่ครับผม
ไม่ได้วันนี้มีโชว์หรือ
อะไรนะครับ
อุ้ย
มีโชว์หรือเปล่า
อุ๊ยไม่รู้เหมือนกัน
เอ้ยไม่รู้เหมือนกันน่าจะเห็นแล้วนะ
แต่แต่ว่าชื่อเขียนแล้วนะ
<laughs> น่าจะเขียนชื่อหมดแล้ว <laughs> น่าจะเขียน
เขาเขียนเลยเหรอ
ชื่อ
แล้วล่ะ
เอาเหรอ
อยู่ที่แบงค์ดอกแล้ว
เอาเหรอ เขาเขียนว่าพบโชว์พิเศษจากอย่างนี้เลยปะ
อ่าใช่ก็คือเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เราด้วย
อ่าโอเค
เออเป็นเป็นตัวยังไงบ้างวันนี้
<laughs> โอเค
ก็ เต็มตัวอย่างเต็มที่แล้วกันครับ
ใช่ครับพวกเราก็มากันอย่างเต็มที่
ครับผม
อืม
ใช่ครับ ทำให้ดีที่สุด
เรียกว่า เรียกว่ามีอะไรพิเศษให้ดูไหมวันนี้
ผมว่าอะไรพิเศษให้ดูไหม ก็มีแต่ข่าวพิเศษก็มีเช่นกันครับผม
อ่า อ่า
แง้มแง้มแง้ม
แง้มแง้มอ่ะแง้มแง้มแง้ม
เฮ้ยไม่ใช
อ๋อ
่
ก็ เหมือนที่เมื่อกี้
พี่บอบบี้พูดไว้
ที่ป๊อปปี้ได้พูดไว้แล้วครับผม
พี่ป๊อปปี้ไว้พูดไว้ครับผม
ก็ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ในปีหน้าเช่นกันครับผมของพวกเราสองคนครับ
แล้วก็เร็วๆนี้ไม่ใช่แค่ปลายปีไม่ใช่แค่ปีหน้าก็
อ่าปีนี้ก็ยังมี
ปลาย
World Tour ของพวกเราด้วยครับผมแล้วก็มี
ใช่ครับ แล้วก็
fan meet วันเกิด
แล้วก็ยังมีเซอร์ไพรส์
ครับผม
อีกอย่าง
ครับผม
อ่าใช่ครับ
ซึ่งนั่นก็คือ
อ่ะอ่ะอ่า
อ่า แล้วมี fan meet วันเกิดตอนสิ้นปีด้วยครับผม
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าตั้งแต่ซีรีส์จบไปตกกระแสแบบทะยานขึ้นเรื่อยๆเรื่อย
โอ้ยขอบคุณมากครับ
โอ้ขอบคุณ
ๆเออเป็น
ขอบคุณมาก
มากครับ
ยังไงบ้างคะแฟนๆแบบ
ก็ ต้องขอขอบคุณที่พี่น้องๆแฟนคลับมากมายนะครับผมน่ารักมากๆครับผมแล้วก็ขอบคุณมากๆครับ
ใช่ครับ น่ารักทั้งหมดเลย ขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
คิดว่าอะไรที่แบบเป็นความประทับใจเป็นรักประทับใจในคู่เรา
ครับ
อาจจะด้วยตัวตัวซีรีส์หลายๆคนเบื้องหลงเบื้องหลังทุกทุกอย่าง production ใช่ครับ
มันสนิทกัน มากๆ ก็ เหมือน มันสนุกทุกครั้งที่ได้เจอกัน มันมีเรื่องราวให้ได้จดจำในทุกครั้งที่ที่เราได้เจอกัน
ใช่ครับ
ขอสักเรื่องพี่อัพ
เอ่อ
สักเรื่อง
อ่ะในกอง
วันก่อนน้องเพิ่งไปส่ง
อ่
อ่
เออ
า
มันมันก็มี
า
อันนี้ขิงหรือเปล่าอันนี้มันไม่ใช่เรื่อง
เรื่องราวได้นั่งคุยกันบนรถอะไรอย่างเงี้ย
อ่
เล่าเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เล่าให้ฟังเฉยๆแบบว่าก็แบบว่าน้องไปส่งก็ได้คุยกันบนรถได้แบบเออแบบมันก็แบบ
า
ทุกครั้งที่ได้เจอกันไม่ว่าจะแบบทำงานหรือไม่ทำงานก็ตามมันก็แบบ สุดท้ายแล้วมันก็มีเรื่องราวได้จดจำเสมอ
แล้วทำไมเขาต้องไม่ส่งเรา
ใช่ครับ ไม่ได้เอารถมาครับ
ครับไม่เอารถมา
อ้าวแล้ว
<laughs> ใช่
คุณจัสตินไปไหนคะผู้จัดการไปไหน
คุณจัสติน
แถวนั้นแหละครับอยู่แถวๆนั้นแหละครับ
ใช่ครับอยู่แถวนั้นครับ
เรียกเอาเรียกได้ว่าอันนี้เดี๋ยวนี้ไปรับมาส่งแล้วเหรอ
อะไรฮะบางครั้งครับบางครั้ง
แน
อ่
่
<laughs> บางครั้ง
า ขอถามนิดนึงอยากรู้เป็นความรู้ประดับ ไว้
ครับผม
ว่าเขาแบบไปไปรับไปส่งบ่อยแค่ไหน
อ๋อไม่วันนั้นคือพอดีว่าเราไปกินเราไปกินเราไปคุยงานไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบว่าเฮ้ยพี่
คุยงานคุยงานคุยงาน
เดี๋ยวไปส่งอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ก็ผ่านผ่านพอดีใช่
เออผ่านพอดีเขาไม่ได้ตั้งใจไปส่งหรอกเขาผ่าน
ผ่านแค่ผ่านหรอแต่เขาขับรถดีไหมคะ
อ่าครับผ่าน
ใช้ได้ครับใช้ได้เรียกว่าเป็นคนขับรถได้ปลอดภัยครับ
เออ
อืม
ขอบคุณนะครับ
ครับ
<laughs> ขอบคุณนะครับ
เรียกว่าแบบน่าใช้บริการบ่อยๆ
ไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นราคาหรือยัง
อ่า
เขาเป็นโบ๊ทเป็นแก๊ปเหรอ
ตามตามระยะทางครับ
<laughs> อ๋อ
อ๋อตามระยะทาง
ตามระยะทางใช่ครับ
เราเราคิดกิโลละเท่าไหร่ล่ะเนี่ย
อ่าสามร้อยห้าสิบครับ
โอ้ ไม่เป็นไรพี่แอมใส่ได้เหรอ
เสียเสียเป็นเสีย
เบาๆเสียใส่ได้ละ
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
เป็นเสีย
ใส่ไหวไหมคะ
ไม่ไหวครับ
เราเราไม่ขอ
สงสัยต้องใช้โค้ด
เราไม่ขอเขาแบบเหมาจ่ายอะรายเดือนอะ
อะไรนะฮะ รายเดือนเลยเหรอ
เออบอก
เป็นรายเดือนเลยเหรอฮะ
เดี๋ยวลองคุยดู
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังบ้านลองคุยดู
เออเอออ่ะเมื่อกี้เห็นบอกแกว่าจะแบบมีไปงานต่างประเทศด้วย
ครับผม
เร็วๆนี้จะมีที่ไหนพอบอกได้ไหม
ก็เดี๋ยวมี ที่เพิ่งประกาศไป
อ่าใช่ครับก็คือ
ก็คือมีประเทศจีน
ใช่ครับไม่ได้
ครับผมก็ส่วนใหญ่เป็นประเทศจีนครับผมแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอต้องรอติดตามแล้วกันครับผมเพราะมันก็มีเข้ามาเรื่อย
เห็นบอกพูดถึงแบบแผนปีหน้าเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ๆครับผมก็
แสดงว่ามีการเตรียมตัวแล้วเกิดขึ้น
ก
ยังอยู่ใน process การพูดคุยอยู่ครับผมเพราะว่าเมื่อกี้ทางพี่ป๊อปปี้เองก็
็ ยังอยู่ในครับผม
พูดไปแล้วบนเวทีเลยนะครับว่าก็เซอร์ไพรส์พวกเราเหมือนกันนะ
เซอร์ไพรส์สิครับ
เออเซอร์ไพรส์พวกเราเหมือนกันนะเออ
<laughs> เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับใช่ครับ
เออว่าก็ มีคุยมีคุยเป็นแบบว่าเอ๊ะจะเป็น
นี่ครับเนี่ยส่งสายตาไปหา
เนี่ยส่งมาแล้วครับเอ๊ะจะเป็นซีรีส์เรื่องใหม่หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแบบอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันครับผมก็ต้องรอติดตาม
ส่งสายตาเอ๊ะจะ อะไรนะ ไปเลย <coughs> อ่าใช่ครับ
แล้วใจเรามันอยากเป็นยังไงอยากเราอยากแบบเป็นภาคต่อหรือว่าแบบเรื่องใหม่
ใจเราอะครับยังไงก็ได้
ยังไงก็ได้เราเป็นคนชอบทำงานทั้งคู่ครับ
อ่ายังไงก็ได้ครับผมก็อันนี้ก็แล้วแต่ทางผู้ใหญ่เสื้อ
ใช่ครับ
สู่สีเขียวจะพิจารณาได้เลยครับผม
รองเท้าสีน้ำตาลคู่นี้
ปาดไปทางนู้นแบบแรงมากอ่ะถามเลยถ้าสมมติแบบว่าเรื่องใหม่อย่างเงี้ยแบบ
ครับผม
เอออยากอยากมาแนวไหน
อ๋อ
ก็
นี่ไงภูมิอยากเล่นสืบสวนสอบสวน
อ่ะอันนี้มันสำหรับบูมนะบูมบูมแค่รู้สึกว่าสืบสวนสอบสวนมันมีอะไรท้าทายดีแล้วก็เรื่องมันรู้สึกลึกลับมีอะไรให้น่าค้นหาดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่แต่ก็แล้วแต่แล้ว
อ่า suspense อ่า
อ่าแล้วพี่
แต่
แต่ก็ผมได้หมดครับอะไรก็ได้ครับ
อัพล่ะ เราจะลองมันรักกุ๊กกิ๊กบ้างไหม
อะไรนะ
รักกุ๊กกิ๊กเบาๆแบบไหน
แล้วก็มาซานินก็เบานะก็รักกุ๊กกิ๊กใสๆใช่
อืม ครับ
เฮ้ยว่าเราแบบไปแบบบางๆเบาๆแบบ เออ
ความจริงแล้วว่าพวกเราก็อะไรก็ได้อยู่แล้วเนาะ
อะไรก็ได้ครับแค่แค่หมายถึงว่าอันนี้แค่ภูมิรู้สึกว่ามันน่าสนใจดีแค่นั้นเองครับใช่
อ่า
เรียกว่าชอบแบบความท้าทายอ่ะ
ใช่ครับ
ครับผม
เออแล้วอย่างนี้ท้าทายไหมคะ
อย่างนี้เป็นนักแสดงที่ท้าทายมากครับใช่ใช่ใช่
อ่า ให้ชมหน่อยดิเขาแบบเก่งไหม
โอ้ยพี่พี่พี่คนนี้เขาแบบ
หยุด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 
ระดับ world class โอ้โหใครที่จะแบบโอ้โหตอบคำถามได้แบบโชะโชะโชะการแสดงแบบโชะโชะโชะ
โอ้
อันนี้คืออะไรสับมือ
เอาที่สับหมู
เออเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพูดก่อน
เอ้ ยก็ขึ้นมาก่อน
ยังไงยังไงอีกเขาดียังไงนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อยากรู้ไง
ครับผม
เขาดียังไงเนาะหนอ
ก็เก่งพี่ครับเป็นคนเก่งครับเป็นคนเก่งเป็นคนตั้งใจครับผมดีใจที่ได้ร่วมงานขอบคุณมากครับพี่ครับผมดีใจหวังว่าหวังว่าเราจะได้ร่วมงานด้วยกันอีก
ในปีหน้าเนาะ
ในปีหน้าครับผม
ครับผม
อ่ะขอบคุณขอบคุณก่อนขอบคุณก่อนขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
อ่ะพี่อาร์ตเรายังไงนะกับน้องเป็นไงบ้าง
น่ารักน่ารักตั้งใจตั้งใจในการทำทุกอย่างตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกที่ได้เจอกันแล้วอะตั้งแต่เวิร์กช็อปครั้งแรกก็ก็สามารถได้ถึงความตั้งใจแล้วเขาแบบว่า
โอ้
ภูมิก็ภูมิเองก็แบบ เป็นคนมีของแบบเก่งอยู่มันแบบมันเก่งอยู่แล้วอะมัน เรียนรู้อะไรใส่อะไรไปมันก็แบบทำได้รวดเร็วแล้วก็ทำได้ดีมากๆก็
ระวังเขาทำของใส่
เป็นคนมีของแน่ว่าแล้ว อ่ะเออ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 ว่าแล้ว
เฮ้ย มันโดนแล้วเหรอ
อะไรนะ
มันโดนแล้วเหรอ
ก็โดนยากนิดนึงครับ
อ่า
โดนตรงไหนโดนทางซ้ายโดนทางขวา
เออ เออน่ะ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 
โดนตรงไหนก็ได้แต่ไม่โดนแต่ไม่โดนจากข้างหลังก็พอ
เออ เออเฮ้ย
อุ้ย
ว่าน่ะ
เออ โดนทางหลังไม่โดนหรอกอาจจะโดนกอดจากข้างหลังแล้ว
อ่าก็ได้อยู่อันนั้นได้อยู่อันนั้นได้อยู่
มาไซนินครับ
มา stand in มา stand in ครับ
อ่ะอ่ะสุดท้ายแล้วเราคู่หน่อยบอกอวยพรให้กับทางทีมทีมไว้
ครับผมก็ดีก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณที่ชวนชวนชวนพวกเราสองคนมาร่วมงานด้วยนะครับก็ดีใจกับทาง
ขอขอบคุณก่อนครับใช่ครับ
FeedY ด้วย
ใช่ครับ
ครับผมก็ยังไงก็ขอให้ปังๆ
ใช่ครับ
อยู่เสมอนานๆขึ้นไป
ขอให้ก้าวแต่ละก้าวเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่เรื่อยๆเลยครับผม
ครับผม แล้วก็หวังว่า ในอนาคตต่อไปจะได้เห็นพี่ๆน้องๆในวงการเติบโตไปพร้อมๆกัน
ใช่ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
อ่ะฝากคู่เราหน่อย
ครับผมก็ฝากอัพภูมิ
ฝากภูมิอัพ
ฝากพวกเราสองคนด้วยนะครับอัพภูมิ
ภูมิอัพด้วยนะครับผม
อัพภูมิฝากพวกเราสองคนด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามเพราะว่าเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์อีกเยอะแยะมากมายแน่นอนครับผมปีนี้จนถึงปลายปีเลยนะครับผมแล้วก็ในสองปีหน้าก็อยากให้ฝากเราติดตามแล้วก็ถ้าสมมติว่ามีเวลาว่างๆสามารถที่จะทักไปหลังไมค์
<laughs> ครับผม ใช่ อืม อ่า
พี่เสื้อพี่เสื้อเขียวได้นะครับผม
กดดันละ
ครับ
ล่าสุดล่าสุดโอเคภูมิฝากอะไรไหม
ครับก็ก็ต้องฝากพวกเราสองคน
ครับผม
กับทุกคนด้วยนะครับผมก็ครับประมาณนี้ครับผมก็ ปลายปีนี้แล้วก็ปีหน้าอาจจะมีเซอร์ไพรส์แน่นอน ใช่ครับผมใช่ครับผม
โอเค เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นกันโอเคค่ะขอบคุณค่
ขึ้นมา ใช่ครับ ครับขอบคุณมากเลย
ขอบคุณนะครับ
ะ
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
<coughs>
หายใจไม่ออกแล้วเมื่อกี้ไปข้างหลังแล้วแบบว่า
อ๋อเหรอ
ไปข้างหลังแล้วมันแบบว่าเยอะ
อ่าช่วย